คุณกำลังฟัง LumpsumPodcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Money Salad กับชัชยาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชวนคุยเรื่องของ 7 วิธีดูแชร์ลูกโซ่นะคะ โซ่ไม่โซ่ไม่ต้องไปเถียงกันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าดูยังไงไอ้ที่เขาเรียกแชร์ลูกโซ่เนี่ยค่ะ คัดมาเด็ดเด็ด7ย่านน้ำเลยมาดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วเนี่ยบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกญาตินะคะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปแบบวุ่นวายผสมโรงเสียเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้คืนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยข้อที่1นะคะ จดไว้เลยนะคะ การันตีผลตอบแทนนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ผลตอบแทนยังสูงเวอร์ด้วยนะคะ อย่างที่ทุกท่านเจอเนี่ยล่าสุดอย่างเคสของแม่มณีเนี่ยขออนุญาตหยิบยกมานะคะ 93% ใน1เดือนเนี่ยที่เราฝากเงินเข้าไปเนี่ยลองดูนะ มันเป็นไปได้ไหม มันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะฝากแบงค์เนี่ยฝากไว้ชาติหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยได้ดอกเบี้ยประมาณ 1% นะจะไปฝากกับแม่มณีได้ 93% เดือนเดียว โอ้ยมันเวอร์มากแต่ถามว่าเวอร์มากมีคนฝากไหม มีค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ จะได้ถอยห่างกันออกไป <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับแม่มณี อันที่2ค่ะ สมัครแล้วนะคะ จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ เราจะแบบโอ้ฉันจะนอนดีดสะดืออยู่บ้านเนี่ย มันไม่ได้เงินนะคะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยไปหาคนไปชวนคนมาอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเอาเงินจากคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มาจ่ายคนเก่าที่เขาเรียก upline อะไรขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะ แต่ทีนี้ก็อีกนิดนึงนะคะพอพูดถึงอันเนี้ยบางท่านอาจจะบอกอ้าวพูดนี้ก็สวยเด้ก็ฉันทำ MLM อยู่ฉันทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ อันนี้ต้องขอประทานโทษต้องขอประทานอภัยนะคะ ไม่ได้อยากจะไปว่า MLM หรืออะไรนะคะ เพียงแต่กำลังจะบอกว่าอีพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยค่ะ มันจะแบบแฝงเข้ามาในคราบของ MLM ค่ะมันอาจจะมีสินค้าแบบสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบโอ้โหทำขึ้นมายังกับเป็นสินค้ามหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็เน้นเป็นแบบว่าให้เอาเงินมาลงนะ แล้วก็จะเขียนแผนขึ้นมานะ แผนแยกขาซ้ายแยกขาขวานะ แผนพีระมิดนะ แผนไฮบงไฮบิด แล้วมันจะเขียนขึ้นมาค่ะ แค่นั้นนะคะ เพื่อที่จะหลอกให้เราเนี่ยเอาเงินไปลงนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากให้ระวังกันนิดนึงค่ะอันที่3ค่ะ เขาก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยดาราก็มาลงนะ คนมีชื่อเสียงก็มาลงนะ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ เราต้องคิดนะคะว่าดาราไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเขามาลงแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่ถูก สิ่งนั้นคือสิ่งที่ใช่นะคะ แล้วก็คนที่เป็นแบบตำรวจนายพงนายพันอะไรก็เหมือนกันนะคะ อย่างเคสล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ มีคนที่แบบว่านายพงนายพันนะคะ อย่างเคสของยูฟันเนี่ยค่ะอ๋อสุดท้ายเป็นยังไงคะ โซ่ไม่โซ่คะ โซ่เหมือนกันค่ะและอีกอันนึงที่อยากจะบอกก็คือว่าเนี่ยตึกเขาใหญ่โตโอโถงนะเขามีที่มาที่ไปมีหลักแหล่งนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะยูฟันเนี่ยไปดูสิคะตึกใหญ่โตโอโถงที่บางนาเนี่ยโซ่เหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่4ค่ะ เงื่อนไขการถอนเนี่ยมันจะยากมากค่ะ สมมติว่าเราฝากเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาไม่คุณถอนนะคะ30วัน60วันปีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยถอนค่ะ โอ้โห จะกดดันอะไรกันขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เขาจะต้องล็อกเงินไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะเอาเงินของเราเนี่ยไปจ่ายให้กับคนเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังไว้ให้ดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไปทีหลังเนี่ยค่ะ เข้าไปเผลอๆนะ ยังไม่ทันทำอะไรนะ หลับหูหลับตาลืมตาขึ้นมาอีกที อ้าวจอบินแล้วนะคะ จอบินนี่คือบริษัทปิดหนีเราไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ มากันอีกข้อนึงนะคะ ข้อที่5ค่ะช่วงแรกนี่ค่ะ คุณขา คุณจะได้เงินนะคะ ลงไปแล้วเนี่ยได้เงิน บางท่านบอก อ้าว มันได้เงินน่ะ แล้วทำไมฉันจะไปทำมันได้เงิน โอ้ยอันนี้ไม่เถียงค่ะ มันได้เงินอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องแยกนะคะ ได้เงินกับโซ่เนี่ยคนละเรื่องนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราได้เงินแล้วมันจะไม่ใช่ไอโซ่นะคะ เพราะว่าช่วงแรกที่เราเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องได้เงินอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เงินแล้วเราจะไปอยากชวนไหม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเขาก็จะหลอกล่อให้เราได้เงินนั่นแหละ เพื่ออะไรคะ เราก็จะได้นะคะ เอาเงินเนี่ยไปโชว์ไปอวดไงคะ ไปอัพขึ้นเฟซไงว่าโอ้โหทำแล้วรวยอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นข้อ6ต่อมาที่ชัชยาจะพูดถึงเนี่ยค่ะ ก็คือว่า พวกนี้จะพูดถึงแต่แบบรวยรวยรวยมาลงกับเราแล้วรวย ความเสี่ยงไม่มี โอ้โห โชว์บ้านโชว์รถนะ บางทีนะรถไปเช่าเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ทะเบียนแต่ทะเบียนเนี่ยนะยืน5คนถ่ายรูปเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยทะเบียนเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ระวังกันด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่7ก็คือว่าให้ทุกท่านนะคะตรวจสอบรายชื่อบริษัท ลองเช็คดูซิว่ามันมีหน่วยงานไหนรองรับหรือเปล่า บางท่านบอกอู้ฉันไม่แน่ใจอ่ะ จะฝากไว้ทริคนิดเดียวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับฝากเงินกินดอกสูงๆ หรือว่าซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเทรด Forex อะไรพวกนี้ค่ะ ให้นึกถึงแบงก์ชาติกดไปเลย 1213 1213 ถามดูซิมันใช่หรือเปล่า มันโซ่หรือมันไม่โซ่นะ มีใบอนุญาตจากแบงก์ชาติหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเนี่ยมาลงทุนสิคริปโตโทเค็นอันนี้ต้องไปถามกลต.ค่ะ ไปที่แอปพลิเคชัน Sec Check First นะ แล้วคีย์ชื่อบริษัทลงไปค่ะ และสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็น MLM นะเขาเป็นธุรกิจเครือข่าย อย่าเพิ่งไว้ใจค่ะ เอาไปเช็คที่สคบ.ตรวจสอบดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า มันใช่ธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่านะคะ ซึ่งล่าสุดที่ดิฉันไปเช็คดูเนี่ยมีประมาณ 500 กว่าบริษัท โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ฝ่ายอีกนิดเดียวค่ะ มีชื่อจดทะเบียนกับสคบ.ก็จริง ดูด้วยไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันตรงกับที่จดทะเบียนหรือเปล่านะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังค่ะ โอเคค่ะ ในตอนจบสำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากคุณผู้ฟังทุกท่านไว้นิดหนึ่งนะคะว่าในชีวิตบนความเป็นจริงแล้วอ่ะชัชยาเชื่อว่า อาจจะไม่ใช่เราค่ะ แต่มันอาจจะเป็นเพื่อนเราญาติเราคนรู้จักเรานะคะ ที่หลงเข้าไปในตรงจุดนี้นะคะ แล้วเราเองอาจจะมีความหวังดีกับเขาในการที่จะช่วยบอกช่วยเตือนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องตกเป็นเหยื่อค่ะแต่แน่นอนค่ะ feedback ที่เราได้กลับมามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง ทุกท่านก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าคือชยาอยากจะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเราได้ทำหน้าที่เราได้บอกเพื่อนเราแล้ว เราได้บอกญาติเราแล้ว บางครั้งนะคะประสบการณ์เนี่ยคนเหล่านั้นก็อาจจะต้องได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วได้จ่ายค่าวิชาด้วยตัวเองค่ะ